สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถกันนะครับสำหรับล้อตัวนี้ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Accord G9 ตัว Hybrid Minor นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Honda 5 รูมาตรฐานได้ทุกรุ่นเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น Accord Civic CRV HRV Stream และ Step Wagon ใส่ได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน เรามาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับเป็นล้อขอบ 18 กว้าง 8 นะครับ offset 55 นะครับ offset 55 นะครับถ้าของ Civic อ่ะมันจะเป็น offset ขอบ 17 กว้าง 7 offset 45 นะครับนั้นหมายความว่า ล้อ Accord จะกว้างกว่าแล้วก็หุบเข้าไปด้วยถ้าเอาไปใส่รถ Civic นะครับยังไงก็ถ้าคุณอยากได้ล้อที่มันยื่นกว่าเดิมที่คุณใส่อยู่ของ Accord เอาล้อ Civic มาใส่ได้มันก็จะยื่นออกมาหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้ถ้าคุณมีความรู้เรื่องความกว้างและ offset สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ